ผมคิดว่ายังไงยังไงเราก็น่าจะจะทำได้เพราะว่าตั้งแต่ครึ่งแรกครับเราโอกาสค่อนข้างเยอะแต่ทำไม่ได้ผมคิดว่าไงวันนี้เราต้องสามแต้ม
เขาแก้เกมยังไงครับพักครึ่งคาริสโต
ก็สั่งให้ กดดันเลยครับสั่งให้แบบเพสข้างบนเลย
อืม
เพราะว่าเขารับเขาค่อนข้างต่ำเพราะว่าเขาทิ้งข้างหน้าไว้คนเดียวเขาก็สั่งให้ ดัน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 เลยข้างอย่างที่เห็นนะครับ
อืม
สั่งให้ดัน
แต่กว่าจะได้ก็เกือบนาทีสุดท้ายนะ
ใช่ครับคือคือเขาสั่งให้อดทนด้วย แล้วก็
เออ
ค่อยๆเซตเกมถ่ายซ้ายถ่ายขวาครับโอเคครับไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเสียบอลครับผม
เออ happy นะสามแต้มท็อปกองเชียร์หนาแน่น
แน่นอนครับ ใช่ครับ แล้วก็ สามแต้มครั้งแรกในในบ้านแล้วก็สุดยอดครับผมคนดูเยอะด้วยวันนี้ครับผม
โอเค
อย่างที่เราพยายามจะพูดกันนะฟุตบอลต้องเล่นให้ดีก่อน
อืม
เล่นให้ดีแล้วก็สร้างโอกาสแล้วก็ประตูจะมาเองนะครับคือต่อให้จบศูนย์ศูนย์ผมก็ไม่กังวลกับเกมนี้ขอให้เราเราพยายามมีโอกาสฟุตบอลบางที
อืม อืม
มีโอกาสสามสิบครั้งบางทียิงประตูไม่ได้ก็มีแต่เราต้องอดทนทีมต้องรักษา
อืม
ระบบการเล่นทีมต้องรักษาโครงสร้างของทีมไม่จำเป็นต้องต้องต้องตื่นเต้นเกินกว่าเหตุถ้าการยิงประตูไม่ได้ นั้นนี่ต้องชมผู้เล่นนะครับอย่างที่โค้ชชมผู้เล่นไปว่า สิ่งที่สำคัญในเกมนี้ก็คือเราอดทนเราอดทนเราพยายามรักษารูปเกมของเราพยายามเดินหน้าเข้าทำทั้งที่ยิงประตูแรกไม่ได้ในช่วงเวลาที่นานมาก
อืม อืมอืม
ครับ นี่ก็การได้เห็นว่าถ้ารักษาต่อรูปเกมเราก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้
อ่าฮะถือว่าวันนี้คาริโซก็เปิดตัวได้อย่างสวยงามใช่ไหมครับ
ครับก็ถือว่าข้อวันนี้จะเห็นว่าทั้งเกมเราครองบอลได้เยอะกว่าเราเสียบอลน้อยมากนั่นคือจุดเปลี่ยนอยากให้แฟนบอลดูนะครับว่าเราไม่ได้เสียบอล
อืม อืม อืม
ง่ายๆอีกแล้ว
อืม
ทีมเป็นทีมที่เสียบอลแล้วทุกทีมทุกตำแหน่งลงมาเล่นช่วยกันทุกตำแหน่งเคลื่อนไหวนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเกมที่ดีมากๆครับก็ดีเท่าที่เห็นเนี่ยดีมากเราน่าจะมี
อืม
ความสุขตื่นเต้นให้กับแฟนบอลในฤดูกาลนี้กับ การคุมทีมของเฮนริเก้คาริโซ
อ่าฮะ next match ถัดไปก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักกับ Tampines Rovers ย่าเจียมอีกแล้วฮะเราเคยไปพ่ายแพ้จุดโทษที่นี่ฮะ ส่วนตัวพี่เป้มั่นใจนะครับ
คือ อาถรรพ์ต่างๆต้องถูกทำลายเสมอ เราไปด้วยความมั่นใจเราเชื่อว่าจะเอาสามแต้มกลับมา
อืม
ครับเรามีโอกาสดีเราต้องเป็นจ่าฝูงให้ได้สำหรับเกม เอ เอฟ ซี ครับ ครับแต่ตอนนี้ก็คือให้ทั้งทีมมีความสุขเกมนี้ก่อนเรามีผู้เล่นที่ต้องหมุนเวียนกันเล่น
อืม
นี่เป็นเหตุผลที่วันนี้ผู้เล่นหลากหลายคนอาจไม่ได้ลงสนาม
อ่า
อยากให้แฟนสบายใจว่าเราเราจำเป็นที่ต้องจัดผู้เล่นบ้างครับ
สุดท้ายครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยวันนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีส่วนฝ่ายบริหารก็ happy ฮะ
ครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณทั้งสองทีมขอบคุณแฟนบอลทั้งสองทีมที่ที่เรานี้เรามีมิตรภาพต่อกันอย่างมากเราทุกคนผ่านเหตุการณ์ความผิดหวังความสูญเสียความเหนื่อยยากต่อเกมฟุตบอลประเทศของเราเนี่ยมีความแปลกที่เรามีความสนใจว่าทั้งแฟนบอลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องต้องโกรธกันเรามีความสุขเราได้ได้เดินสัมผัสมือกันเราได้คุยกันหลังเกมผมว่านั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยลีกฟุตบอลของไทยเนี่ยจะไม่มีใครสู้นั่นคือ สิ่งที่จะพาบอลไทยไปไกลกว่าที่ทุกคนคาดคิดกัน
Yes, I'm very happy to, to make one score today, but I think uh, Muangthong, they play very, very good.
อืม
Uh,
อืม
uh, Talia team is very strong team, but I win this game. I'm very, very happy.
อยู่เล่นทั้งที่เป็นไข้นะ
Yes, but <laughs> I, I like to play everywhere, but I think uh, I make the score today for Muangthong. I'm very, very happy. Yes, I like I, I like so much, so much, so much.
เออ
It's very nice girl. I like so much.
โอเค you speak for fan
Okay. Yeah, thank you for fan club uh, because fan club is, is believe uh, the Muangthong team is come to to watch the game.
อืม อืม
Uh. Thank you, thank you so much for fan club. Thank you.
วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ไม่ได้เซฟอะไรเลย
เฮ้ย
อืม
ไม่ไม่ได้รับเลยครับวันนี้
เออพูดถึงเราเดินทางล้าจากปาเลสไตน์กลับมาก็ยังโอเคยังลงเล่นได้
ก็คือเมื่อวานเริ่มซ้อมวันแรกคือคือยอมรับเลยว่าล้ามากเพราะว่าเพราะว่าครั้งแรกที่เดินมาผ่านปาเลสไตน์เนี่ยก็ก็บนเครื่องก็หลับไม่ค่อยได้แล้วก็คือขากลับมาก็คือหลับลำบากบนเครื่องมันลำเล็กด้วยแล้วก็คือสภาพต้องปรับเวลาเพราะว่าเขาเขาช้ากว่าเราห้าชั่วโมงก็คือต้องปรับในเรื่องของเวลาเรื่องของการเดินทางเยอะพอสมควร
ก็ได้ฉายากวินจำเซฟจุดโทษไปแล้ว
<laughs> ครับก็ก็ถือว่าโอเคโชคดีไปก็ก็ถือว่าดวงอะไรมันก็ช่วยโอเคครับ
ขอบคุณกองเชียร์หน่อยวันนี้มาเยอะมากเลย
ก็คืออยากจะขอบคุณทุกคนที่ที่เหมือนกับว่าก็ยังสนับสนุนทีมตลอดไม่ว่าทีมจะเป็นอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ยังช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเข้ามาเชียร์ก็อยากให้แมตช์หน้าและแมตช์ต่อๆไปเนี่ยเป็นแบบนี้อีกแล้วก็เพิ่มทวีคูณขึ้นมาอีกหลายๆเท่าครับผม
นึกว่าจะไม่มีสกอร์สำหรับน้องมุ้ยนะวันนี้ก็ทำได้จังหวะนั้นเป็นยังไง
ก็จังหวะโต้กลับพี่ท้ายเกมแล้วแหละก็
อืม
วิ่งวิ่งขึ้นไปตั้งแต่กรอบเขตโทษอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าแบบบอลมันจะมาหรอกแต่ว่าเป็นเกมโต้กลับ
ทำไมไม่ยิงด้วยซ้ายแต่แรกไงล็อกมายิงขวา
ผมว่าถ้าถ้ายิงจังหวะแรกอ่ะมันติดเพราะผมแตะยาวมากผมกะว่าแบบวัดอะว่าถ้าไม่ผมก็ประตูถึงก่อนแล้วก็แบบมันมันมันยิงไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยต้องต้องแตะออกไปอีกที
เออ ก็ happy นะสกอร์แรกในไทยพรีเมียร์ลีกมาละ
ก็ดีพี่ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออวันนี้เราชนะได้เพราะอะไรครับทั้งที่ดูเหมือนจะเสมอกันศูนย์ศูนย์นะ
ครับผมว่าอาจจะ
อืม
จุดเปลี่ยนอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหลือสิบคนด้วยแต่ก็
อืม
ทุกอย่างอะคือเราก็ครองเกมเหนือกว่าแต่ว่าเพียงแต่เราแบบ
อืม
ยิงประตูไม่ได้เฉยๆผมว่าถ้าเราแบบ
อืม
คือมันตอนที่ยิงประตูไม่ได้อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบไม่เสร็จอะพี่คือแบบมันเกือบจะสมบูรณ์แล้วอะแต่ว่าพอมายิงประตูได้อย่างเงี้ยผมว่ามันก็แบบคือทุกอย่างมันทำโอเคแล้วพอแบบจบสกอร์ได้มันก็แบบกลายเป็นสมบูรณ์อะว่าแบบ
อืม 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 อืมทำให้มีความมั่นใจก่อนไปสิงคโปร์นะ
ก็ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาพี่สามสามวันคิดว่าน่าจะแบบ ผมว่าเราก็ต้องเอาทุกถ้วยเพราะว่าเหมือนกำลังใจทุกคนก็ ก็ดีขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยในทีมก็มีการปรับเปลี่ยน
อืม
ในในไปในทางที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าไม่มีปัญหาเลย
โอเค
So today we, we won. It was very important to win because uh, we draw, we lost one time. So for confident, the team more confident now. We wait last ten minutes, same last year. They play very defensive. So we are attacking since the beginning, but we couldn't score. So until you don't score, I think everything can happen. It's still zero zero. But uh, I'm happy that we won because uh, we have to win now. That's important because we lost uh, some, some points already. And uh, okay, I wish good luck to uh, Enrique. I will support him one hundred percent. And also for the, for the player, they are more confident because we got three points. So now we are in the good shape again. Uh, I hope we go now to Singapore. It's a very important game for us. If we can win there, we are nearly qualified because we win against Hanoi four zero. If we win there, okay, I think it's done. And then we can concentrate on the championship because Don't be uh, don't be afraid if we lose some point, because every team will lose points this year. So it will be a big battle until the end. So if we lose sometime away or sometime home, something happen, don't worry, we will come back, and until the end we will we will uh, focus on the championship to try to be champion again. And thank you for the fans this year. They were great again, and it was very a pleasure to see them again in our stadium. ขอบคุณมากครับ